สวัสดีค่ะ พิงกี้อยู่ที่บ้านตรงข้ามกับบ้านเมื่อสักครู่นะคะ ชื่อว่าบ้านลีน่า หลังนี้จะมีสี่ห้องนอนเลยนะคะสระว่ายน้ำขนาดเท่ากันเลยสี่คูณอ่าสี่คูณแปดเมตรนะคะ มีสระว่ายน้ำคาราโอเกะนะคะ ปิ้งย่างทำอาหารได้นะ บ้านอันนี้จะดูสระว่ายน้ำจากชั้นสองนะคะ นี่บ้านตกแต่งสวยมาก มีทีวีทุกห้องนะคะ ทีวีใหญ่มากนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ พิงกี้พาชมบ้านสวยอีกแล้วนะคะ ชื่อว่าบ้านลีน่าสี่ห้องนอนใกล้หาดจอมเทียนเพียงเจ็ดร้อยเมตรนะคะ นี่นะคะ บ้านสวยนะคะ มีมุมแบบว่า ให้แบบว่า นั่งทำงานตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มุมแบบว่า อ่าโต๊ะแต่งหน้านะคะ อันนี้จะเป็น master room ของเขานะคะ ห้องนี้จะมี อ่า จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในตัวแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ห้องน้ำในตัวแล้วมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ อ่างอาบน้ำด้วยนะคะ จะมีสี่ห้องนอนนะคะ อ่ามีสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะ บ้านตกแต่งสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องอื่นนะคะ นี่อีกห้องนี้ก็แต่งน่ารักมากนะคะ ลูกค้า ห้องน้ำในตัวเช่นกันนะ อ่ามีทีวีทุกห้องเป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ ตกแต่งสวยมากนะคะ นะอันนี้แบบว่า มาในธีมสีฟ้านะคะ ข้างบนก็ประดับประดานะคะ สวยงาม นะคะ ห้องน้ำในตัวเลยนะคะ ห้องน้ำในตัวเลย อ่าห้องนี้จะใช้ห้องน้ำด้วยกันนะคะ กับห้องนี้นะคะ นี่มีทีวีให้นะคะ นี่ แอร์ทั้งหลังเลยนะคะ แอร์ทั้งหลังเลย นะคะ นี่นะคะ บ้านสวยตกแต่งดูสิคะ แบบ มีสไตล์มีเอกลักษณ์ในแต่ละห้องของเขานะคะ ห้องนี้จะมีระเบียงด้วยนะคะ ห้องนี้จะมีระเบียงนะคะ จอดรถในบ้านได้ประมาณประมาณ หนึ่งถึงสอง คันแล้วหน้าบ้านได้ยาวๆนะคะ นี่ในส่วนนี้ก็จะเป็นทางไปสระว่ายน้ำนะคะ อ่าสระว่ายน้ำอ่าบ้านหลังนี้วันธรรมดาเริ่มต้นคืนละ หกพันเก้าร้อย นะคะ สิบสองท่านนะคะ มีสระว่ายน้ำคาราโอเกะปิ้งย่างได้นะคะ นี่เดี๋ยวพิงเดี๋ยวพิงกี้พาไปดูอ่าโถงห้องนั่งเล่นข้างล่างนะคะ บ้านสวยร่มรื่นมีสระว่ายน้ำนะคะ โอเคนะคะ โอเคเข้ามาในห้องเลยนะคะ ดูที่ปิดประตูก่อน นะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูนะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะ ห้องนี้น่ารักนะคะ ห้องนี้น่ารักเลยนะคะ ห้องนี้น่ารัก นี่เขาตกแต่งไฟสวยมากนะคะ บ้านเหมาะกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโถงห้องนั่งเล่นก็จะมีพวกครัว นะคะ นี่ เป็นห้องคาราโอเกะ มีโซฟา มีที่นั่งทานข้าว มีครัวให้ทำอาหารนะคะ นี่ห้องนอนที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องนอนที่สี่มีแอร์ทั้งหลัง มีทีวีให้นะคะ ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวมีให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องน้ำที่อยู่ตรงห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นครัวนะคะ มีแบบว่าโซนข้างนอกก็จะมีแบบว่าตู้ยงตู้เย็นไมโครเวฟอุปกรณ์ครัวครบครันนะคะ นะคะ มีแบบว่าทำอาหารได้เลยนะคะ โต๊ะทานข้าวนะคะ แต่งสวยเนาะ สวยทุกมุมอะเชลฟี่ถ่ายรูปได้ทุกมุม เขาตกแต่งสวยมากนะนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงคาราโอเกะเนาะ มีไมค์ให้นะคะ เชื่อมต่อนะคะ YouTube นะ มีไฟเทคให้ด้วยนะคะ บ้านสวยนะ confirm ว่าบ้านสวยนะคะ ส่วนในโซนข้างนอกเราก็มีนะ ก็องค์เก้าอี้เยอะนะคะ แล้วก็เตานะคะ เป็นระบบแก๊สอย่างดี นะคะ เป็นระบบแก๊สอย่างดีนะ อ่า ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปรายนะคะ ฝนกำลังโปรยปรายนะ อ่านี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ หลังนี้นะ อ่า ก็จะมีแบบว่า ร่มรื่นอ่ะ อืม มีดอกลีลาวดีหล่นมาหน่อยๆนะคะ เนาะ วันนี้เราเลือกวันมาวันฝนตก นะคะ บ้านสวยนะคะ บ้านสวย นะคะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านที่พิงกี้เพิ่งไลฟ์เมื่อสักครู่นะคะ สระว่ายน้ำขนาดเท่ากันเลยนะคะ ขนาดสี่คูณแปดเมตรนะคะ วันนี้ฝนตก <laughs> มีที่อาบน้ำกลางแจ้งด้วยนะคะ เป็นบ้านเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านลีน่าทั้งสามนอนสี่นอนเลยสวยเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับใครที่กำลังหาบ้านพักสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะ เดี๋ยวพิงกี้ส่งรายละเอียดบ้านให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ